ก่อนรับชมคลิป ขอคนละ1ไลค์1แชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวยเซลล์สาววัย 32 ปี ที่เพิ่งเลิกกับแฟนเด็ก สีหน้าหม่นหมองอมทุกข์ นั่งอยู่หลังพวงมาลัยในอาการเหม่อลอย เหมือนมีเรื่องราวมากมายให้ครุ่นคิด อย่างไม่จบไม่สิ้น พลันจู่ๆรถก็มีการกระตุก ติดติดกันก่อนมันจะดับวูบลง เธอตกใจ รีบประคองรถเข้าไหล่ทางมืดมิด
บ้าจริง มาเสียอะไรเอาตอนนี้เล่า
เธอกดโทรศัพท์เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อน แต่ยังไม่ทันที่ปลายสายจะทันรับ หน้าจอก็ดับมืดลง
ให้มันได้อย่างนี้สิอีสวย
เธอขว้างโทรศัพท์ใส่เบาะด้วยอาการหัวเสีย คงเพราะทะเลาะกับไอ้แมงดานั่นแหละ เธอเลยลืมชาร์จมัน เฮ้อช่วงนี้ชีวิตเธอเป็นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ มีผัว ผัวก็ทิ้ง หันไปคบเด็ก เด็กก็หลอก แถมตอนนี้ยังซวย รถดันมาตายเอากลางทางอีก เธอพยายามชะโงกมอง หาบ้านเรือนคน เพื่อหวังจะขอความช่วยเหลือ ทว่าเธอก็ไม่พบอะไร นอกจากความมืดสลัวน่ากลัว ที่อยู่รายรอบ
นี่มันถนนหลวงอะไรวะ ไม่มีรถวิ่งสักคัน
หลังจากนั่งสงบสติอารมณ์ อยู่ในรถพักใหญ่ ใจค่อยเย็นลง เธอทอดสายตามองไปยังความมืดเบื้องหน้า เพื่อคิดหาหนทางแก้ไขสถานการณ์ พลันสายตาเธอ ก็สังเกตเห็นป้ายป้ายหนึ่ง ยืนอยู่ในเงาสลัวที่ไม่ไกล เธอรีบลงจากรถพร้อมไฟฉายจิ๋วเดินตรงไปที่ป้ายนั้น ซึ่งมันน่าจะเป็นป้ายบอกสถานที่อะไรสักอย่าง เธอส่องไฟไปที่ป้ายไม้เก่าๆ ก็เห็นตัวอักษรขาวซีด เขียนข้อความว่า โรงแรมตาทองสุข มีลูกศรชี้เข้าไปอีก200 เมตร
ช่างบังเอิญแท้ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีบ้างแล้วนะ
เธอรีบหิ้วกระเป๋าที่จำเป็น ลงจากรถ เดินไปตามทางแยกเล็กๆนั้นทันที ท่ามกลางดงไม้มืดทะมึนตรงหน้า มีอาคารเก่าสองชั้นซุกตัวอยู่ในนั้นจริงๆแสงไฟริบหรี่ ที่เล็ดลอดออกมา รวมทั้งรถยนต์สองคัน ที่จอดอยู่ด้านหน้า ทำให้อนุมานได้ว่าที่นี่ยังเปิดให้บริการ เธอสาวเท้ายาวๆเดินตรงไปทางบันไดทางขึ้นเพื่อจะติดต่อห้องพัก ทว่าเมื่อถึงตัวอาคาร เธอกลับรู้สึกว่าที่นี่มันเงียบเหงาวังเวงแบบแปลกๆเสียงเคลื่อนไหวใดๆ ในสถานที่นี้ไม่มีให้ได้ยินเลยแม้แต่นิดเดียว ราวกับว่าเธอหลุดเข้ามายังมิติลี้ลับ ที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ สวยยืนลังเลไม่แน่ใจว่า จะก้าวขาเข้าไปภายใน ดีหรือไม่
โรงแรมบ้าอะไรเนี่ย หลอนอย่างกับปราสาทผีดิบดูดเลือดอย่างนั้นแหละ เงียบเกิน
แต่บรรยากาศด้านนอก ลมก็เริ่มพัดแรง เหมือนฝนตั้งเขา ว่าจะตก เลยทำให้เธอตัดสินใจ เดินเข้าไปด้านในตัวอาคาร ห้องเคาน์เตอร์กระจกเล็กๆทางซ้ายมือมีป้ายติดว่า ติดต่อห้องพัก แต่เธอกลับไม่เห็นใครอยู่ภายในนั้น จะมีก็แต่โต๊ะกับเก้าอี้ว่างเปล่า
มีใครอยู่ไหมคะ ติดต่อห้องพักค่ะ
เธอลองเรียกออกไปหลายครั้ง แต่ทุกอย่าง มีแต่ความเงียบงัน เธอเหลียวซ้ายแลขวา กวาดตามองหาคนแต่ก็ไม่พบใครเลย
ติดต่อห้องพักค่ะ มีใครอยู่ไหม
เสียงลมเสียงฝนด้านนอกดังอื้ออึงใกล้เข้ามาทุกที แต่ในที่สุด สวยก็ต้องตัดสินใจถอย หลังจากยืนเรียกพนักงานอยู่นาน แล้วไม่พบใคร
กลับไปหลบอยู่ในรถก็ได้วะ
ทว่าเดินออกมาจากตรงนั้นได้เพียงสองก้าว กลับมีเสียงกุกกัก ดังมาจากห้องกระจกนั้น เธอหันควับไปดู เซลล์สาวไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่เพื่อให้แน่ใจว่า ตัวเองไม่ได้หูฝาด เธอย้อนกลับไป เอาหน้าแนบกระจก ส่องดูอีกที พลันนั้นจู่ๆมีหัวตาแก่โผล่พรวดขึ้นมา ทำเอาเธอกรีดร้องตกใจ ล้มหงายหลัง ช่องกระจกเล็กๆถูกเลื่อนออก พร้อมกับตาแก่โผล่หน้าออกมา
ใจเย็นๆก่อนคุณ ผมพนักงานโรงแรมไม่ใช่ผี คุณต้องการห้องพักใช่ไหมครับ
สวยยกมือทาบอกด้วยความโล่งใจ
โธ่คุณตา ทำเอาหนูหัวใจเกือบวายตายแน่
<laughs> คือว่าผมหลบงีบอยู่ใต้โต๊ะนะครับ คุณคงไม่เห็นผมนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ตกใจ
แกแก้ตัวเพิ่มเติมว่า อดนอนมาหลายวัน เลยทำให้หลับลึกไปหน่อย เธอไม่ได้ถือสา รีบจ่ายเงินค่าห้อง รับกุญแจ แล้วก็จะรีบขึ้นไปนอนเพราะเหนื่อยล้าเต็มทีแต่ก่อนจะไป ชายแก่ กำชับด้วยน้ำเสียงจริงจัง
และก็อย่าทำเสียงดังนะแม่หนูนะ ข้างบนนะมีคนพักอยู่เหมือนกัน เขาไม่ชอบให้ใครส่งเสียงรบกวนเขานะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาเอา
ค่ะ
เธอรับปาก แล้วก็รีบเดินไปตามโถงทางเดินเพื่อจะขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง ห้องหมายเลข4ไปตามทางเดินสว่างแค่สลัวสลัวชวนหลอน บรรยากาศ ก็เงียบเหงาวังเวง เพราะนอกจากเสียงลมและเสียงฝนที่ด้านนอก กับเสียงรองเท้ากระทบพื้นของเธอ ก็ไม่มีเสียงอะไรให้ได้ยินอีก
นี่มันบรรยากาศหนังผีชัดๆ สาบานจะไม่มีหนสองอีกอย่างเด็ดขาด
ขนาดห้องพักไม่เล็กนัก แต่สภาพค่อนข้างเก่า และมีกลิ่นอับรุนแรง เธอจึงเลือกที่จะเปิดแอร์ เพื่อให้มันดูดกลิ่นออกไปบ้าง ไม่งั้นเธอคงนอนไม่หลับแน่
โห นี่เสียงแอร์หรือโรงสีกันแน่นะ ช่างเถอะน่า นี่ก็ตี 2แล้ว พอหลับไปก็ไม่ได้ยินเสียงน่ารำคาญนี้เองแหละ ไหนจะเสียงฟ้าฝนด้านนอกนั่นอีก
แล้วหลังจากล้มตัวลงนอนไปได้ไม่นาน ฝนก็เทลงมาอย่างหนักจริงอย่างที่คาด ทั้งลม ทั้งฝนดังอื้ออึง สลับกับเสียงฟ้าร้องดูน่ากลัวเธอชักเป็นห่วงรถขึ้นมา กลัวว่าน้ำจะท่วมถนน ไหลพัดเอารถตกลงไปในคูน้ำข้างทาง แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่า พื้นที่นี้เป็นเนินสูงเธอค่อยเบาใจ หลับตาลง ฝนยังเทกระหน่ำ ลงมาอย่างกับฟ้ารั่ว อากาศภายนอกเย็นอย่าเยือก แต่พอได้ซุกตัวในผ้าห่มอุ่นๆสวยก็พลอยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย จนรู้สึกตัวอีกที ก็ตอนเหมือนมีอะไรเย็นๆมาโดดหน้า เธอลืมตาขึ้น เธอเอามือแตะๆของเหลวนั้น มาจ่อที่จมูก
นี่มันกลิ่นเลือดนี่
เธอตกใจจนสะดุ้งตื่น รีบเอื้อมไปเปิดไฟหัวเตียง นั่นเลยทำให้เธอรู้ว่า มันเป็นเพียงแค่ความฝัน
ฝันบ้าอะไรกันนะน่ากลัวชิบ
แต่เมื่อเธอแหงนมองขึ้นไปบนเพดาน หยดน้ำเย็นๆ ก็หล่นแมะ มาโดนหน้าพอดี และเมื่อเธอสังเกตดีๆ ก็มองเห็นรอยฝ้า ที่ผุทะลุจนเป็นรู และเริ่มมีหยดน้ำหล่นลงมาถี่ขึ้น
บ้าจริง นี่มันหลังคารั่วนี่นะ จะนอนกันยังไงล่ะทีนี้มันจะซวยอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ชีวิตกู
ที่จริงเธอไม่อยากจะสนใจ เพราะมันตี 3แล้ว แต่ด้วยมันรั่วถึง3จุด จะหลบยังไงก็ไม่พ้น เธอเลยตัดสินใจ เดินลงไปข้างล่างเพื่อขอเปลี่ยนห้อง บรรยากาศ ภายในโรงแรมยังเงียบ และชวนหลอนเช่นเดิม เธอพยายามลงน้ำหนักเท้าให้เบาที่สุด ทว่าเสียงฝีเท้านั้น ก็ดังก้องสะท้อนไปทั่วทั้งโรงแรม และไม่เพียงเท่านั้น ในอากาศรอบๆตัวเหมือนจะมีกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยอ่วนรวมอยู่ด้วย เล่นเอาเธอขนลุกเกลียว
บ้าน่าคิดมากไปแล้วเรา
เธอปลอบใจตัวเอง คราวนี้ชายชราฟุบหลับอยู่กับโต๊ะ เธอจึงปลุกแกขึ้นมาเพื่อขอเปลี่ยนห้อง แกงัวเงียตื่นขึ้นด้วยอาการงง แต่เมื่อทราบต้นสายปลายเหตุ แกก็ยอมเปลี่ยนห้องใหม่แต่โดยดี พร้อมกับเอ่ยขอโทษ ที่ทำให้ไม่สะดวกในการรับบริการ
เดินเบาๆนะ ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมา เดี๋ยวตาจะเดือดร้อนอีก
ค่ะ
เธอรับปากไปเช่นเคย หากนึกบ่นอยู่ในใจ
ลูกค้าเหมือนกันมันจะอะไรขนาดนั้นนะ นี่เรามาพักโรงแรมนะเว้ยไม่ได้มาขออาศัยอยู่ในเรือนท่านหลวงท่านหมื่นเสียเมื่อไหร่เล่าเงินก็เสียเหมือนกันแต่เจ้ายศเจ้าอย่างชิบหาย
เธอไม่รู้ว่า ไอ้คนเรื่องมากนั้นอยู่ห้องไหน แต่พอเดินขึ้นไปถึงชั้นสอง เธอก็นึกหมั่นไส้ ลองกระแทกส้นเท้าแรงๆ ไปสองที เป็นการระบายอารมณ์ ก่อนจะฟลุปเข้าไปที่ห้องใหม่ หมายเลข12ห้องใหม่ มีสภาพห้องไม่ต่างจากห้องเก่า แต่ก็เอาเถอะเพดานไม่รั่วก็ดีแล้ว สวยวางข้าวของเรียบร้อย ก็รีบขึ้นเตียงนอน ทว่ายังไม่ทันจะเคลิ้ม เสียงคนคุยกันจากห้องข้างๆ เหมือนทะลุเข้ามาภายในห้อง เป็นเสียงของผู้หญิง ผู้ชายเหมือนกำลังมีปากเสียงเรื่องอะไรกันสักอย่าง เสียงไม่ดังมาก แต่ก็พอให้รำคาญ
จะบ้ามาทะเลาะอะไรกันตอนตี 3เว้ยคนจะนอน
ทว่าเสียงของทั้งคู่ เหมือนดังขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงของหนักๆหล่นกระแทกพื้นดังตึ้งตัง
จะตีกันยังมาให้คนอื่นเดือดร้อนอีก เฮ้ย
สวยกระเด้งตัวจากที่นอนอย่างหัวเสีย ตัดสินใจไปเปิดประตูห้อง ตรงไปเคาะห้องเจ้าปัญหา
คุณเบาๆกันหน่อยสิคนจะหลับจะนอน
เสียงภายในห้องเงียบลงทันที ก่อนบานประตูจะค่อยๆอ้าเปิดอย่างช้าๆ เผยให้เห็นข้างในห้องสลัวๆจากแสงไฟหัวเตียง หญิงชายคู่หนึ่ง กำลังยื้อหยุด ฉุดกระชากกันอยู่ จากลักษณะที่เห็น น่าจะเป็นคู่รักต่างวัย ที่ฝ่ายชายน่าจะอายุมากกว่าฝ่ายหญิงเป็น10 ปี
มันคือใคร จะบอกหรือไม่บอก
เด็กสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น พยายามผลักฝ่ายชายให้ออกห่าง
นั่นมันพี่ที่ทำงาน อย่าเข้าใจผิดสิพี่สิงห์
หน่อยนะคิดว่ากูกินหญ้าหรือยังไง พี่อะไรเขาจะส่งข้อความแบบนี้มาทุกวัน แถมไอ้รูปจรวดนั่นอีกด้วย
ทำไมพล็อตเรื่อง มันช่างคล้ายกับ ชีวิตของเธอเหลือเกินนะ เธอเองก็ถูกแฟนเด็กสวมเขาแบบนี้เลย เธอรู้สึกเห็นใจฝ่ายชายอยู่ไม่น้อย แต่การจะใช้ความรุนแรง กับอีกฝ่ายที่อ่อนแอกว่า ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำ เธอจึงก้าวเข้าไป เพื่อจะห้ามปราม แต่จังหวะนั้นเองหนุ่มใหญ่นั้นก็กระโดดล็อกคอเด็กสาว ชักมีด จ้วงแทงไปหลายที เล่นเอาเธอตกตะลึง ชะงักค้างกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เด็กสาวหันหน้ามาทางเธอ ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด มือหนึ่งกวักเรียก ขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยพี่สาว
ไม่เพียงเท่านั้น มือมีดก็หันมาสบตากับเธอเหมือนกัน ใบหน้านั้นทะมึงทึ่งดวงตาแดงก่ำวาวโรดเหมือนแค้นอาฆาตเธอมาสัก10 ชาติ
มึงเสือกเรื่องของกูใช่ไหม ถ้างั้นมึงก็ตายตามอีเพสยานี่ไปซะ
หนุ่มใหญ่ทิ้งร่างของเด็กสาวพุ่งเข้าหาเธอ สวยวิ่งกระหืดกระหอบ ตรงเข้าไปขอความช่วยเหลือ ชายชราโผล่หน้าออกมาดูอย่างงงๆ แต่ก็ยอมเปิดประตูให้เธอ เข้ามาหลบข้างในก่อนเธอละล่ำละลัก เล่าสิ่งที่เห็นให้ฟัง แล้วบอกให้แกรีบแจ้งตำรวจมาระงับเหตุ
ด่วนเลยตา มีคนจะฆ่าหนู รีบโทรหาตำรวจเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน คุณหมายถึงคนที่พักอยู่ที่ห้องหมายเลข13ใช่ไหมครับ
นั่นแหละตา ผู้ชายคนนั้นแทงเมีย แล้วก็จะแทงหนูอีก
ชายแก่หน้าถอดสี เนื้อตัวสั่นเทา
แย่แล้วล่ะนางหนูเอ๋ย หนูไปทำให้เขาตื่นเสียแล้ว แจ้งตำรวจไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
หมายความว่าอย่างไงคะ
ก็พวกเขาน่ะไม่ใช่คนนะสิ สองคนนั้นน่ะมาแทงกันตายเป็นปีแล้ว พวกเขาไม่ชอบให้ใครไปทำเสียงดังไกลๆห้องของเขานะยุ่งแน่ๆเลยคราวนี้เฮ้ย
ฮะ ตาไม่ได้ล้อเล่นกับหนูใช่ไหม
โธ่คุณ ผมจะไปล้อเล่นกับคุณทำไมล่ะครับนั่นไงเขามาแล้ว
สวยจะออกจากห้องนี้แต่ชายชรายืนขวางไว้
ออกไปก็ตายเท่านั้นแหละครับ คุณอยู่กับผมในนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ เชื่อผมสิ
ชายชราไม่พูดเปล่า ยื่นมือไปล็อกประตูเสร็จสับ แต่ห้องกระจกเล็กๆนี้ ไม่ทำให้เธออุ่นใจเลยสักนิด
แต่นี่มันห้องกระจกนะตา มันไม่น่าจะเอาอยู่นะตา
เอาเถอะน่าเชื่อผมสิ ผมเคยสู้กับมันมาก่อนแล้ว
แต่นี่ น่าจะเป็นการปลอบใจเธอเสียมากกว่าเพราะตอนนี้ ผีนรกนั้นเดินเข้ามาประชิดกระจกแล้ว
<laughs> คิดว่าอยู่ในคอกอย่างนั้นจะรอดหรือวะ กูจะพังเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
บานกระจกสั่นสะเทือน แทบจะหลุดแตกออกมาทั้งบาน เธอตัวสั่นงันงกเพราะไม่รู้ว่า จะหนีไปไหนดีเธอนึกแล้ว ก็อยากเขกหัวตัวเองสักล้านครั้ง ไม่น่าเข้ามาติดแงก อยู่ในนี้เลย
ถ้างั้นคุณก็ต้องช่วยผมแล้วล่ะครับ พวกเราถึงจะมีโอกาสรอด นั่นครับมีด คุณเอามาคนละเล่มกับผม แล้วออกไปสู้กับมัน
จะบ้าเหรอตา จะเอามีดไปสู้ผี ฉันไม่เอาด้วยหรอก
แต่มีดสองเล่มเนี่ยผ่านการจุ่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะ ใช้ได้ผลแน่เลย ขอเพียงใช้ปลายมีดโดนตัวของมันนิดหน่อยเท่านั้น อำนาจของพุทธคุณก็จะสามารถทำลายผีนั่นให้สิ้นฤทธิ์ได้เลยละ
แน่นะ
ตอนที่มันออกมาผมลองหลายหนแล้ว
ชายชราส่งมีดให้เธอรับไว้ด้วยอาการประมาแต่ตอนนั้นเอง บานหน้าต่างด้านหน้า ก็แตกคลื่นลงมา ชายชาราจึงพาเธอหนีออกทางประตู แต่ผีนรกนั้นพุ่งวาบมาเร็วอย่างกับสายลม แผลบเดียวก็มาโผล่ยืนจังก้าขวางทางหนีเสียแล้ว
ใครอนุญาตให้หนีกัน
มือขวาอันขาวซีดนั้น ยังกำมีดปลายแหลมที่เปรอะเปื้อนเลือด
จะบอกให้นะ ใครมายุ่งเรื่องของกู มันต้องตายทุกคน <laughs> เอ็งเป็นผีก็อยู่ส่วนผีสิวะ จะมายุ่งกับคนเขาทำไม มาฆ่ากันตายในโรงแรมของข้า ยังจะมาทำให้ข้าเดือดร้อนอีก ปากดีนักนักตะแกะ
ผีร้ายพุ่งเข้ามาตบ ชายชารากระเด็นไปติดผนัง มันกระโจนตามไปแทงซ้ำ ชายชาราร่วงพลอย ตายไปต่อหน้าต่อตา สวยรีบพุ่งหนีไปทางบันได แต่ผีนรก ก็พุ่งมาขวางทาง
จะหนีไปไหนคนสวย ก็บอกแล้วไง ใครมันเสือกเรื่องของกู มันต้องตายทุกคน <laughs>
สวยคิดอะไรไม่ออก นอกจากแกว่งมีดในมือไปมาแต่ได้ผลมันถอยห่างเหมือนมันจะกลัวพลังอำนาจ ของมีดเล่มนี้อย่างชายชราว่า
ทิ้งมีดนั่นลงซะ แล้วเราจะได้ตายกลายเป็นผีเฝ้าโรงแรมแห่งนี้ไปด้วยกัน
ได้ งั้นเอามีดอาคมไปกินก่อนแล้วกัน
เธอตัดสินใจวัดดวง พุ่งมีดไปใส่ร่างของมัน แต่วินาทีนั้นกลับเกิดเหตุไม่คาดฝันมีร่างของใครคนหนึ่ง พุ่งเข้ามารวบเธอ จากด้านหลัง
อย่าทำผัวข้านะ
สวยตกใจ พยายามดิ้นให้หลุด แต่นั่นก็ช้ากว่ามีดในมือของผีหนุ่มใหญ่นั่น ที่เสียบฉึกเข้าช่องท้องของเธอเสียแล้ว เธอรู้สึกชาวาบไปทั้งตัวแต่มีดนั้นยังกระหน่ำแทงเธออีกหลายที
นี่เรามาเจอเรื่องบ้าๆอะไรวันนี้
เธอทรุดลงกองกับพื้น ภาพทุกอย่างรอบตัว ตัดเป็นสีดำ แสงแดดยามเช้าสาดมากระทบร่างอยู่ชั่วระยะหนึ่ง หญิงสาวถึงรู้สึกตัว ที่นี่มันที่ไหนกันเธอกวาดตามองรอบตัวอย่างงงๆ เมื่อคืนเราเข้ามานอนในโรงแรมไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมมันเป็นอาคารร้างล่ะ เธอพยายามระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆอยู่พักหนึ่ง ถึงเข้าใจเรื่องราว เธอคงถูกผีหลอกเข้าให้แล้ว
เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วอีสวย
เธอรีบลุกขึ้นคว้ากระเป๋าเดินจ้ำออกจากอาคารร้างแห่งนี้อย่างรวดเร็ว สวยเดินกลับไปถึงรถ ก็พบเข้ากับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนาย กำลังเดินวนรอบรถของเธอด้วยความสงสัยอยู่พอดี เธอจึงแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของรถพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่ประสบให้ทั้งสองฟัง
คุณไม่ใช่คนแรกที่เจอดีหรอกครับ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีคนถูกหลอกไปเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนี่เองครับ โคตรเฮี้ยนเลยโรงแรมบ้าเนี่ย ว่าแต่คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะครับ
นายตำรวจพูดยิ้มยิ้มพร้อมกับเล่าประวัติโรงแรมนี้ให้ฟังอย่างย่อๆว่า เมื่อปีที่แล้ว มีผัวเมียคู่หนึ่ง มาเช่าพักที่นี้แล้วเกิดทะเลาะกันจนแทงกันตาย ตาทองสุข เจ้าของโรงแรมเข้าไปห้าม จึงโดนแทงตายไปด้วย หลังจากมีการตาย3 ศพ โรงแรมก็ปิดกิจการนับตั้งแต่นั้น
อีสวยเอ้ย มึงนี่โดนแจ็คพอตเข้าจริงๆ คงต้องอาบน้ำมนต์สัก10 วัดแล้วละมั้งถึงจะหายซวย
หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ